สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของวัดพระบาทน้ำพุที่ลพบุรีค่ะ เป็นสถานที่ที่หลายคนคงคุ้นเคยดีในฐานะที่พึ่งพิงของผู้ป่วย HIV AIDS มากกว่า 30 ปีแล้ว เรามีข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ วันนี้ทั้งฝั่งที่ยกย่อง ชื่นชมงานด้านมนุษยธรรมของวัดมาก ๆ แล้วก็อีกด้านที่กำลังมีคำถามมีข้อกังขาเรื่องความโปร่งใส แล้วก็ข้อกล่าวหาที่เพิ่งเกิดขึ้นมา วันนี้เราเลยจะมาลองคลี่คลายภาพที่ดูซับซ้อนนี้กัน จากภาพจำที่ว่าปิดทองหลังพระเนี่ย มันมีอะไรที่อาจจะเป็นความจริงที่ถูกปกปิดอยู่หรือเปล่า จุดเริ่มต้นจริงๆ มันย้อนไปปี 2535 เลยนะคะ ตอนนั้นหลวงพ่ออลงกตท่านตัดสินใจรับดูแลผู้ป่วยเอดส์ในยุคที่แบบว่าสังคมยังกลัวยังตีตรากันหนักมาก
ครับ ถือเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะครับในตอนนั้น คือวัดเข้ามาตอนนั้นเหมือนเข้ามาเติมช่องว่างทางสังคมที่ใหญ่มากจริง
ใช่ค่ะ แล้วบทบาทนั้นก็ชัดเจนมาตลอด 30 กว่าปี วัดดูแลผู้ป่วยเยอะมากจริง ๆ นะคะ ทั้งผู้ป่วยระยะสุดท้าย เด็กกำพร้า ผู้สูงอายุ มีกระทั่งเตาเผาศพเองด้วย เผาร่างผู้ป่วยไปแล้วกว่าหมื่นร่าง
ๆ หมื่นร่างเลยเหรอครับ
ค่ะ หลายคนในครอบครัวไม่มารับเลย อัฐิก็ยังอยู่ที่วัด เป็นเหมือนอนุสรณ์อยู่ตรงนั้น ผลงานเหล่านี้ก็ทำให้วัดกับหลวงพ่อได้รับรางวัลเยอะแยะเลยค่ะ รางวัลมหิดลวิรานุสรณ์แล้วก็กสมก็เพิ่งยกย่องไปเมื่อปี 62
ครับ ซึ่งการที่วัดเข้ามาแบกรับภาระสังคมที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของวัดแข็งแกร่งมาก คนศรัทธาเยอะ แต่ทีนี้พอมองโครงสร้างการทำงาน ส่วนใหญ่ต้องพึ่งเงินบริจาคเป็นหลักเลยนะครับ ข้อมูลบอกว่าเฉพาะค่าดูแลผู้ป่วย HIV ก็เดือนละเป็นล้านแล้ว
โห เยอะมากนะคะ
ครับ งบรัฐก็อาจจะมีบ้าง มูลนิธิธรรมรักษ์ก็ช่วย แต่พอแกนหลักมันคือเงินบริจาคกับศรัทธามากๆ เนี่ย แล้วก็การกำกับดูแลจากภายนอกอาจจะมีจำกัด เพราะวัดก็อาจจะมองว่าพึ่งตัวเองเป็นหลัก มันก็อาจจะสร้างสภาวะที่เอื้อต่อปัญหาที่เรากำลังจะคุยกันได้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วพอพูดถึงเรื่องเงินบริจาคนี่ก็คือจุดที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ คือมีข้อกล่าวหาเรื่องยักยอกเงินบริจาค โดยคนที่ชื่อหมอบี ที่เคยเป็นคนใกล้ชิดช่วยระดมทุน ตัวเลขที่พูดถึงตอนแรกก็ 5 ล้านกว่า แต่เห็นว่าตำรวจสงสัยว่าอาจจะสูงถึง 200 ล้านเลยเหรอคะ
ครับ ตำรวจกำลังไล่เส้นทางเงินอยู่ แล้วก็พบความผิดปกติบางอย่าง เช่น การถอนเงินสดจำนวนมาก แทนที่จะโอน ซึ่งมันทำให้ตรวจสอบยากขึ้น แล้วก็มีข้อสังเกตว่าอาจจะมีการใช้ มูลนิธิในเครือเป็นช่องทางหรือเปล่า เพราะในทางกฎหมายเนี่ยโทษหรือกระบวนการจัดการปัญหามันอาจจะต่างจากเรื่องเงินวัดโดยตรง
เข้าใจค่ะ คือใช้มูลนิธิบังหน้าอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ก็เป็นข้อสงสัยที่ตำรวจกำลังตรวจสอบครับ
แล้วนอกจากเรื่องเงินยังมีเรื่องที่ดินอีกที่ดูซับซ้อนไม่แพ้กันเลยค่ะ คือตามเอกสารวัดมีที่จริง ๆ แค่ 6 ไร่ แต่พื้นที่ที่ใช้งานทั้งดูแลผู้ป่วยทั้งอะไรต่างๆ เนี่ยอยู่บนที่ตั้ง 2,000 ไร่
ครับ เยอะมาก
แล้วมีรายงานว่าที่ดินส่วนใหญ่นี้บางส่วนจดทะเบียนเป็นชื่อคนอื่น หรือองค์กรอื่นไม่ใช่ชื่อวัดโดยตรง
ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ แต่ล่าสุดมีข้อมูลว่าหลวงพ่อท่านสั่งให้ทีมกฎหมาย เร่งโอนกลับมาเป็นชื่อวัดให้ถูกต้องภายใน 30 วันแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ครับ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปว่าจะเรียบร้อยไหม แต่ก็ทำให้เกิดคำถามถึงการบริหารจัดการทรัพย์สินก่อนหน้านี้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วที่น่ากังวลมาก ๆ อีกเรื่องแล้วก็กระทบความรู้สึกคนโดยตรงเลยนะคะ คือข้อกล่าวหาเรื่องการดูแลผู้ป่วย มีข้อมูลออกมาว่านโยบายการรับผู้ป่วยเปลี่ยนไป มีการปฏิเสธกลุ่ม LGBTQ+ คนมีปัญหาสุขภาพจิต หรือมีประวัติยาเสพติด
อืม
ถึงขั้นมีเคสที่ญาติผู้ป่วย LGBTQ+ เสนอเงินให้ 25,000 บาท ก็ยังถูกปฏิเสธเลยค่ะ
โห อันนี้เป็นจุดที่ขัดแย้งมาก ๆ เลยนะครับ กับภาพลักษณ์กับพันธกิจที่วัดทำมาตลอด 30 กว่าปี ยิ่งไปกว่านั้นยังมีรายงานที่น่ากังวลมาก คือเรื่องพยาบาลถูกกดดัน หรือถูกขัดขวางไม่ให้จ่ายยาต้านไวรัส หรือ ARV
ยาสำคัญเลยนะคะนั่น
ใช่ครับสำคัญมากสำหรับผู้ป่วย แล้วยังมีการตรวจสอบเจอเวชภัณฑ์บริจาคที่ถูกเก็บไม่ดีจนหมดอายุ หรือมีร่องรอยสัตว์กัดแทะอีก
จันดูแล้วทั้งเรื่องเงินเรื่องที่ดิน แล้วยิ่งเรื่องการดูแลผู้ป่วย ยาหมดอายุไม่จ่ายยา นี่มันสวนทางกับภาพจำที่คนมีต่อวัดมาก ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเลยเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงมาก ระหว่างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ที่วัดทำมาจริง ๆ กับข้อกล่าวหาเรื่องความไม่โปร่งใสการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมที่กำลังถูกตรวจสอบอยู่ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามที่เลี่ยงไม่ได้ว่า ตกลงแล้ว อะไรคือความจริงที่อยู่เบื้องหลังภาพที่เราเห็นกันแน่
เรื่องราวของวัดพระบาทน้ำพุตอนนี้ก็เลยเต็มไปด้วยความซับซ้อนนะคะ มีทั้งด้านที่น่ายกย่องมาก ๆ ที่ปฏิเสธไม่ได้เลย กับอีกด้านที่เต็มไปด้วยคำถามข้อกังขาที่ร้ายแรงแล้วก็กำลังถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้น
ครับ สถานการณ์นี้มันสะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องของวัดแห่งเดียวนะครับ มันกระทบความเชื่อมั่นของคนต่อองค์กรการกุศล สถาบันศาสนาในภาพรวมเลย แล้วก็ตอกย้ำเลยว่า ความโปร่งใสความรับผิดชอบตรวจสอบได้เนี่ย มันสำคัญมากจริง ๆ โดยเฉพาะกับเงินบริจาคที่มาจากศรัทธา
อืม ใช่เลยค่ะ
สุดท้ายสิ่งที่เราอาจจะต้องกลับมาคิดกัน ก็คือในสังคมที่ ศรัทธากับเงินบริจาคมันเป็นพลังขับเคลื่อนที่ใหญ่มากเนี่ย เราจะสร้างสมดุลยังไงครับ ระหว่างความไว้วางใจที่เรามอบให้ กับกลไกการตรวจสอบที่ต้องมีประสิทธิภาพจริง ๆ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเจตนาดีในการทำบุญเนี่ย มันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี โปร่งใสอย่างแท้จริง ไม่เกิดคำถามแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ